ทำไมทรงตันเพลโตจึงมีเพียงแค่ 5 รูปทรงนะ ในวิดีโอนี้คุณจะได้รู้คำตอบของคำถามดังกล่าว ซึ่งถ้าจะให้ตอบโดยย่อก็ต้องบอกว่านั่นเป็นเพราะรูปแบบที่เป็นไปได้มีเพียง 5 รูปแบบเท่านั้น ซึ่งความจริงข้อนี้ได้ถูกยูคลิดชี้ให้เห็นในหนังสือเล่มที่ 13 ประพจน์ที่ 18 ของหนังสือชุด The Elements ซึ่งเป็นหนังสือจากช่วง 300 ปีก่อนคริสตศักราช ถ้าเราลองเริ่มจากจุดจุดหนึ่งบนระนาบ ซึ่งจุดนี้จะเป็นหนึ่งในจุดยอดของทรงตันเพลโต จากนั้นเราลองเพิ่มรูปเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าไปที่จุดนั้น มาเริ่มกันด้วยรูปแรก นั่นคือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า โดยเราจะเพิ่มสามเหลี่ยมด้านเท่าเข้าไป 3 รูป ซึ่ง 3 คูณ 60 องศาจะเท่ากับ 180 องศา ดังนั้นจากจุดนี้เราสามารถสร้างทรงตันขึ้นมา 1 รูป นั่นคือเตตราฮีดอน หรือทรงสี่หน้านั่นเอง มาดูที่รูปถัดไปกันนะคะ และเช่นเดิม คือเราจะเริ่มจากจุด 1 จุดบนระนาบ จากนั้นเราจะเพิ่มสามเหลี่ยมด้านเท่าเข้าไป 4 รูป นั่นเท่ากับ 240 องศา ซึ่งก็ยังน้อยกว่า 360 องศาอยู่ดี เราสามารถสร้างทรงตันได้อีกรูปแล้วนะคะ คราวนี้เป็นออกตาฮีดรอน หรือทรง 8 หน้านั่นเองค่ะ คราวนี้เรายังจะเริ่มจากจุดบนระนาบ แต่เราจะเพิ่มสามเหลี่ยมด้านเท่าเข้าไป 5 รูป ซึ่งจะทำให้มุมรวมมีค่าเท่ากับ 300 องศา และรูปทรงที่ออกมาก็คือไอโคซาฮีดรอน หรือทรง 20 หน้านั่นเอง คราวนี้เรามาลองใช้สามเหลี่ยมด้านเท่า 6 รูปกันบ้าง แต่ตอนนี้มุมรวมจะเท่ากับ 360 องศา ซึ่งทำให้รูปกลายเป็นรูป 2 มิติแทน เราจึงไม่สามารถสร้างทรงตันได้ ตอนนี้เราลองรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าจนครบแล้ว คราวนี้เรามาลองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันบ้างดีกว่านะคะ โดยเราจะเริ่มจากจุด 1 จุดบนระนาบเช่นเดิม และเราจะเพิ่มสี่เหลี่ยมจัตุรัสเข้าไป 3 รูปนะคะ จากตรงนี้เราสามารถสร้างทรงตันได้แล้ว นั่นคือลูกบาศก์นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 4 รูป มุมรวมที่จุดยอดจะกลายเป็น 360 องศา และแน่นอนว่าเราจะได้รูปแบนๆที่เป็น 2 มิติแทน แปลว่าเราไม่สามารถสร้างทรงตันได้ ถัดมาเรามาลองใช้รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ากันบ้างค่ะ เราจะเริ่มจากจุดบนระนาบเหมือนเดิม และลองเพิ่มรูปห้าเหลี่ยมเข้าไป 3 รูปนะคะ ซึ่งจากตรงนี้ถ้าเราใช้สูตรจำนวนด้านลบ2คูณกับ 180 จะทำให้เราหาผลรวมมุมภายในรูปเหลี่ยมได้ จากนั้นเราเพียงแค่หารผลรวมนั้นด้วยจำนวนจุดยอดทั้งหมด ซึ่งก็คือ 5 ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าแต่ละจุดยอดมีมุมขนาด 108 องศา ดังนั้น 3 คูณ 108 จะเท่ากับ 324 องศา ซึ่งก็ยังน้อยกว่า 360 องศา หมายความว่าเราสามารถสร้างทรงตันได้ และทรงตันนั้นก็คือโดเดคาฮีดรอน หรือทรง 12 หน้านั่นเอง ถัดไปเราจะลองใช้รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า 4 รูป แต่ทุกคนน่าจะเดาได้ว่ามุมที่จุดยอดจะเกิน 360 องศาแน่นอน และใช่ค่ะ ขนาดมุมตอนนี้มีค่า 432 แล้วค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าเราไม่สามารถสร้างทรงตันได้นะคะ ถัดไปเรามาลองใช้รูปหกเหลี่ยมกันค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราเริ่มจากจุด1จุดบนระนาบ และลองเพิ่มรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเข้าไป 3 รูป แต่แน่นอนว่ามุมภายในแต่ละมุมของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านั้นมีขนาด 120 องศา ทำให้ขนาดมุมที่มารวมกันที่จุดบนระนาบเท่ากับ 360 องศา และนั่นทำให้รูปกลายเป็น 2 มิติ และเราจะไม่สามารถสร้างทรงตันได้นั่นเอง รูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านั้นก็ไม่ได้ทำให้เกิดทรงตันเพลโตได้ เพราะมุมภายในแต่ละมุมมีขนาด 128.57 องศา ทำให้เราใส่รูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่จุดบนระนาบได้เพียง 2 รูปเท่านั้น ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าทรงตันเพลโตนั้นเป็นไปได้แค่ 5 รูปทรงเท่านั้น มาสรุปกันอีกทีนะคะ หากเราใช้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า 3 รูปมาประกอบกันที่จุดบนระนาบ เราจะได้เตตราฮีดรอน หรือทรงสี่หน้า ถ้าใช้สามเหลี่ยมด้านเท่า 4 รูป จะได้ออกตาฮีดรอน หรือทรง 8 หน้า ถ้าใช้สามเหลี่ยมด้านเท่า 5 รูป จะได้ไอโคซาฮีดรอน หรือทรง 20 หน้า ถ้าใช้สี่เหลี่ยมจัตุรัส 3 รูป จะได้ลูกบาศก์ และถ้าใช้รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า 3 รูป จะได้โดเดคาฮีดรอน หรือทรง 12 หน้านั่นเอง ในวิดีโอหน้าเราจะมาลองสร้างทรงตันเหล่านี้กัน โดยทุกคนสามารถดาวน์โหลดและปริ้นโมเดลออกมาทำตามได้ และอย่าลืมเตรียมกรรไกรกับเทปกาวไว้ใช้ต่อโมเดลนะคะ แล้วพบกันในตอนต่อไปค่ะ